โอเคครับผมเรามาดู นี่นะฮะการเปลี่ยน สู่ชั้นบนนะครับผม อันนี้อบอบด้านบน เห็นไหมเหลืองสวยงามเลยครับผม อันนี้คือจากชั้นล่างที่มันได้แล้วนะฮะ ที่อบสอง สองถาดนี้อบครั้งแรก นี้ได้เสร็จเรียบร้อยสีสวยงามเลยครับผม โอเค สวยงาม สีน้ำตาลอย่างสวยเลยครับผม อ่า ร้อนๆเลยครับ นี่ต้องพักไว้ให้เย็นเลยใช่ไหม ต้องพักไว้ให้เย็นด้วยอุณหภูมิ ยี่สิบห้าองศานะฮะ ยี่สิบห้าองศาของห้องแอร์นะฮะ นี่เอาออกจากถาดนะครับผมเนี่ยให้จะให้ดู ดูตูดนะฮะเห็นไหมฮะสวยงามนะฮะ สวยงามมากเลย เห็นไหม ว้าร้อนร้อนร้อน หอมนุ่ม ต้องย้ายจากถาดนะครับผมเพราะถ้าไว้ในถาดนี้ถาดนี้ยังร้อนอยู่นะ ก็จะจะยิ่งทำให้ บันเบอร์เกอร์ มันจะไหม้ <coughs> มันจะไหม้มากขึ้น เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้าตั้งไปนานแล้วตูดมันจะไหม้แต่เวลาที่ทำขาย อ่าเขาก็จะตัดส่วนที่ไม่ไหม้นี้ออกเหมือนกันนะฮะ เนี่ย มันเป็นฐาน ก็จะเฉือนออกนิดหน่อย แล้วก็ผ่าครึ่งแล้ว ทาเนย แล้วก็ลงจูเป็นบันเบอร์เกอร์นะครับผมนี่คือบันเบอร์เกอร์นะครับผม สวยงามโรยด้วยเม็ดงา โอเคครับผม อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมวิถีนายเสาครับวิถีนายเสาวิถีคนในครัวนะครับผม สวัสดีครับ